ดูค่ะให้ดู ต้นไม้ ต้นไม้พันปีค่ะทุกคน พริกค่ะทุกคนพริก เจ้าของสวนอยู่นู่น ต้นพริกต้นพริก อืม น่าจะเป็นนางรักนางรักนะคะเนี่ย นางรักกับโหระพาไปซื้อพี่เข้ามาวันนี้นะคะ มีคะน้าค่ะ กวางตุ้ง ดอกไม้สวย สวัสดีค่ะทุกคน jit finland ค่ะ ทุกคนคะ เดี๋ยววันนี้จิตจะพาทุกคนไปดูผักนะคะ ไปดูสวนผักของพี่สาว คนที่อยู่ในฟินแลนด์นี่นะคะ แกปลูกผักขาย ปลูกผัก ปลูกพริก ปลูกฟักทอง ข้าวโพดอะไรพวกนี้ค่ะ เดี๋ยวจิตพาไปดูนะคะ เพราะว่าจิตจะไปซื้อพริก แล้วก็พวกโหระพากะเพราอะไรเงี้ยค่ะ มาปลูก เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุก ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของจิตนะคะ ฝากช่อง jit finland ด้วยนะคะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้จิตด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้จิตได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปค่ะ แล้วก็อีกไม่นานก็จะได้เข้าป่าแล้วนะคะ ประมาณเดือนเจ็ดเดือนแปดก็หมดบลูเบอรี่ก็จะสุกแล้วค่ะ บลูเบอรี่สุกแล้วก็ เดือนเก้าเดือนสิบก็น่าจะเป็นเห็ดค่ะ เดี๋ยวยังไง ฝากตามช่องจิตไว้นะคะเดี๋ยวจิตจะพาทุกคนไปทำคลิป ในป่าให้ดูนะคะ ตอนช่วงเก็บบลูเบอรี่แล้วก็เก็บเห็ดค่ะค่ะ ตอนนี้ไปดูสวนผักพี่เขาก่อนนะคะ
หัวส่งมาใส่เสื้อซับซับซ้อนมาอีกตัว บัวไปไหน
อันนี้ไม่ใช่ของจิตนะคะ มา สวนพี่สาวค่ะนู่นค่ะ เจ้าของสวนอยู่นู่น อันนี้แกปลูกขายค่ะทุกคน แกปลูกขาย แกปลูกเยอะมาก แกขายได้ทุกปีค่ะ นี่เลยค่ะ <laughs> อันนี้จิตให้แกมานะคะเนี่ย ของแกสวยมาก นี่ฟักทองค่ะต้นฟักทอง ฝั่งนี้พริกค่ะ ฝั่งนี้เป็น ตั้งโอแล้วก็คะน้า ของพี่ก็ปลูก ในโรงเรือนค่ะทุกคนสวยมาก อยู่ในโรงเรือน อันนี้กวางตุ้งค่ะดู สวยมาก ดูค่ะ พี่เขาปลูกขายนะคะเนี่ย พี่เขาปลูกขาย ข้างบนนี้เป็นโหระพากับ น่าจะเป็นนางรักนางรักนะคะเนี่ย นางรักกับโหระพา พี่ก็มีหลายโรงหลายเฮาค่ะ ตั้งโอสวยมาก
ไหน ถ้าขายวิดีโอน้อย
ดูค่ะให้ดู ต้นไม้ ต้นไม้พันปีค่ะทุกคน
แตงไทยลองไอ้ไอ้คิดเอาเม็ดแตงไทยมาให้ลองปลูก
ต้นนี้ประมาณหนึ่งพันห้า เจ้าของเขาบอก
เออ มันขึ้นอยู่แต่มันมันจะออกผลไหมอย่างนั้นไง
ดูค่ะ สวยมากนะคะ ต้นไม้ต้นนี้ จิตมาทีไรอดถ่ายไม่ได้เลยค่ะ
เอออันนี้มันเพาะหลังยังไม่โต เอาหนึ่งมาทำอาทิตย์ก่อน
นี่เป็นฟักทอง นู้นเนี่ยลงฟักทองมาหมดแล้วเห็นไหมคะ
แล้วมันอร่อยไหม
ฟักทองกับข้าวโพดค่ะแกขายแกปลูกขายค่ะทุกคน
มันหวานหวาน
ฟักทองข้าวโพดทั้งผัก พริก ต้นพริกต้นพริก นี่
มาทั้งมาทั้งไม่ใส่ก็ได้ตำรวจไม่จับหรอก
ผมในโรงเรือนก็จะสวย
มันโตแล้วเดี๋ยวมันจะแข็งจะมันจะแข็งมันจะไม่อร่อย
คะน้าค่ะนี่คะน้า ผักบุ้งค่ะดู
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแก่ไงมันจะไม่อร่อย
ต้นของพี่ค่ะ ต้นผักบุ้ง
คะน้ากับกวางตุ้งที่หวานทีไปไงแล้วต้นมันเล็กก็เลยไม่อยากขายก็เลยแบ่งๆกันกิน
ต้น อันนี้กวางตุ้งค่ะ ทุกคนดูค่ะ
ผักอะไร
อันนี้ก็
คะน้าผักบุ้งกวางตุ้ง
คะน้า ผักบุ้งค่ะ กวางตุ้ง
เออ หน้าเปิดกล้อง
ดูค่ะ นี่ผักชีค่ะทุกคน อันนี้ของจิตไม่ขึ้นเลยค่ะทุกคนนี่
นั่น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 
อันนี้ก็สวยมากมีแต่สวยมาก
นั่นพี่จิตกำลัง เออ
มีเงาตัวเองนะคะทุกคนขอโทษด้วย ข้าวโพดค่ะ ดอกไม้สวย นี่ค่ะฟักทอง ที่พี่ก็ลงไว้ พี่ก็ปลูกไว้เยอะมากเลยนะคะ แกขายทุกปีค่ะ นี่ค่ะทุกคนจิตจะได้ ไปซื้อพี่เข้ามาวันนี้นะคะ จะได้กะเพรามาต้นหนึ่ง โหระพา แล้วก็ นางรักค่ะ แล้วนี่ก็เป็นพริก พริกเม็ดสั้นๆนะพริกกะเหรี่ยงหรืออะไรสักอย่างเขาเรียกกัน อันนี้ก็จะเป็นพริก พริกไทยค่ะ ได้มาประมาณนี้นะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ จิตซื้อพี่เข้ามานะคะ นี่จิตก็ซื้อพี่เข้ามา มีคะน้าค่ะ ต้นยังต้นไม่ค่อยสวยนะคะ พี่เขาขายถูกๆให้ แล้วก็มีกวางตุ้ง